เรียนท่านอาจารย์ประจำวิชา ดิฉัน นางสาวสุนันทา ไชยนุ รหัสนักศึกษา 6351200041 วันนี้จะมานำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถาม เพื่อนำไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์เฮลตี้เจลค่ะ โดยแบบสอบถามดังกล่าวได้ถูกจัดทำและทำการสำรวจโดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ โดยผู้ให้ข้อมูลเป็นเพศชาย 33.3% หญิง 66.7% ค่ะ และมีช่วงอายุอยู่ที่ ช่วงอายุ 26-40 ปี 53.7% ช่วงอายุ 15-25 ปี 27.8% และช่วงอายุ 41-55 ปี 11.1% ค่ะ โดยผู้ตอบแบบสอบถามมีอาชีพเป็นพนักงานบริษัท 79.9% นักเรียนนักศึกษา 7.4% อาชีพอื่น ๆ 7.4% และยังพบว่าผู้ซื้อทำการซื้อที่ร้านสะดวกซื้อ 72.2% สั่งแบบออนไลน์ 20.4% ค่ะ จากแบบสอบถามจะเห็นได้ว่ากลิ่นของเจลแอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยม 3 อันดับแรกจะเป็นกลิ่นซากุระ 29.6% เบบี้พิงค์และเลมอน 18.5% ค่ะ ส่วนรูปแบบบรรจุภัณฑ์ของเจลแอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยม 3 อันดับแรก จะเป็นหลอดบีบแบบพกพา 35.2% ขวดลายแฟชั่น 31.5% ขวดหัวปั๊มและขวดแบบพกพา 16.7% ค่ะ และสีของเจลแอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยม 3 อันดับแรกจะเป็นสีฟ้า 61.1% ใสไม่มีสี 14.8% สีเขียวและสีชมพู 11.1% ค่ะ ส่วนราคาของเจลแอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยม 3 อันดับแรกจะเป็น ราคา 30-40 บาท 51.9% ราคา 50-70 บาท 35.2% ราคา 80-100 บาท 11.1% ค่ะ และจากข้อมูลที่ทำให้เราสามารถนำมาวางแผนออกแบบผลิตภัณฑ์ และแผนการขายได้ดังนี้ โดยเราจะเลือกเจลแอลกอฮอล์ที่มีสีฟ้ากลิ่นซากุระเป็นหลอดบีบแบบพกพา ราคาอยู่ที่ 30-40 บาท ทำการวางจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ และสุดท้ายนี้ทำให้เราทราบข้อมูลที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจและวางแผนธุรกิจมากน้อยเพียงใดค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ